สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราพาทุกคนนะครับ มาอยู่ที่ถ้ำเขาบินนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้จะพามาเที่ยวถ้ำกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ นี่ก็ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ ค่าเข้าก็ นะครับ ผู้ใหญ่ 20 นะครับ โอเค มา เดี๋ยวพาเข้าถ้ำกันนะครับ ว่าในถ้ำนะครับเป็นยังไงบ้าง เนาะ ข้างในนะครับ อากาศได้ข่าวว่าน่าจะนะครับ ร้อนชื้นนะครับ อากาศร้อนชื้นไปเดี๋ยว เข้ากันไปครับว่าข้างในเป็นไงบ้างเนาะ ข้างหลังนะครับก็จะมีแผนที่อยู่ด้วย นะครับ ตอนนี้เราอยู่ อ๋อ นี่เป็นแผนที่ใหญ่นะครับ ไม่ใช่แผนที่ในถ้ำ นะครับเป็นแผนที่ของอำเภอราชบุรี นะครับ ว่ามีที่เที่ยวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะครับ ว่าข้างในมืดไหมถ้ามืดเดี๋ยวเราต้องมาติดไฟที่หัวกล้องกันนะครับ ไป ทางลงก็จะประมาณนี้นะครับระวังศีรษะนะครับ แคบเลยนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงพัดลม ก็จะมีไฟนะครับ มีไฟตลอดทาง นะครับ เดี๋ยวไปดูความสวยงามของภายในถ้ำนะครับ โอเคครับภาพก็ประมาณนี้ นะครับ มีทางเดินมีไฟให้ตลอดทางนะครับ
สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ในถ้ำเขาบินนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นถ้ำที่มีหินงอกหินย้อยนะครับ ที่สวยงามมากนะครับ
สวัสดีครับ เป็น นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ มาชมความงามนะครับของถ้ำ ที่บ้านเรา นะครับ จังหวัดราชบุรี
โอเคครับ เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ผมพาทุกคนนะครับมาชมถ้ำเขาบินนะครับ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ที่มีนะครับที่เป็นโถงถ้ำนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีหินงอกหินย้อยนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็รูปทรงสวยงามนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเบิร์ตนะครับ หรือในช่องเบิร์ตทันนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แต่ทีนี้นะครับขอฝากไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube เบิร์ตทันนะครับ หรือในเพจนะครับใน Facebook นะครับที่เป็นชื่อเบิร์ตทันนะครับ TikTok นะครับจะเป็นชื่อว่าครูเบิร์ตไดวิ่งนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพจนะครับ ช่อง Facebook นะครับ แล้วก็ TikTok ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าครั้งหน้านะครับ ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็รอติดตามชมได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย